เพื่อนๆคิดว่าตนเองเป็นคนที่มีไหวพริบดีไหมครับ งั้นเราลองมาทำตัวเป็นนักสืบกับหนึ่งในคดีที่ว่ากันว่าลึกลับที่สุดของยุคกันเลยดีกว่า เพราะมันเป็นปมปริศนาที่แบบทางทีมสืบสวนนี้เนี่ยเขาได้ตีความกันจนปวดหัว แล้วก็ยังแก้คดีกันไม่ได้ คดีนี้นะครับมีชื่อว่าคดีการฆาตกรรม artemus ogletree หรือว่าคดีห้อง หนึ่งศูนย์สี่หก ฮะ ซึ่งมันก็ได้เกิดขึ้นเมื่อเกือบร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ เอาเป็นว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงเราก็มาฟังกันกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้กันเลยครับ ย้อนกลับไปในประมาณช่วงบ่ายๆของวันที่ สอง มกราคมปี หนึ่งเก้าสามห้า นะครับ ก็มีชายคนหนึ่งที่เรียกตัวเองว่า Roland T. Owen ได้เดินเข้ามาพักยังโรงแรม President ในเมืองแคนซัสซิตี้ของสหรัฐอเมริกานะครับ พยานที่ได้พบเห็นชายผู้นี้เนี่ยได้กล่าวว่าชายคนนี้นะครับมีผมสีน้ำตาลแต่งตัวดูดีมาก มีอายุประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบห้า ปีฮะ และที่สังเกตได้เด่นชัดที่สุดของชายผู้นี้เนี่ยก็คือเขามีหูที่มีรูปร่างผิดปกติเหมือนกับดอกกระหล่ำปีครับ คือมันจะเป็นแผลที่ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นจากคนที่แบบถูกบ้องหูบ่อยๆอย่างพวกนักมวยอะไรแบบนี้นะ หูของเขาก็เลยได้แบบกลายเป็นแผลเป็นจนพองโตเป็นรูปน่าเกลียดแบบนี้นั่นเอง และเรื่องที่แปลกนะครับมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ชายคนนี้เนี่ยได้เข้ามาพักยังโรงแรมแห่งนี้เลย ชายคนนี้นะครับเขาได้เข้ามายังโรงแรม เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ได้มาขออยู่ห้องบนๆที่แบบมีหน้าต่างน้อยๆมากที่สุด ซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนที่ชอบความมืดนะครับ ทางพนักงานครับก็เลยได้จัดแจงมอบห้องซึ่งอยู่ชั้น สิบ เป็นห้องหมายเลข หนึ่งศูนย์สี่หก ให้เขาไปนะครับ นอกจากนั้นนะครับเมื่อเด็กหิ้วกระเป๋าได้นำโรแลนด์เนี่ยเข้าไปยังห้องพักก็พบว่าชายคนนี้เนี่ยไม่ได้นำสัมภาระอะไรมาด้วยเลยตัวเขาเองนะครับพกมาแค่แปรงสีฟันยาสีฟันหวี แล้วก็เสื้อโค้ทหนาๆตัวหนึ่งเท่านั้นเอง ซึ่งพอเข้าห้องไปแล้วนะครับในเวลาต่อมาก็มีแม่บ้านคนหนึ่งที่จะเข้ามาทำความสะอาดในห้องนี้ครับ คือตอนแรกเนี่ยเธอก็คิดว่ามันเป็นห้องเปล่าไง ก็เปิดประตูพุ่งพรวดเข้าไปครับ แต่พอเจอลูกค้านั่งอยู่ข้างหน้าก็แบบตกใจเลยบอกอ้าวขอโทษค่ะหนูจะมาทำความสะอาด แต่เดี๋ยวหนูจะกลับมาใหม่ตอนที่ไม่มีลูกค้าอยู่ก็แล้วกันนะ ทว่าโรแลนด์นะครับก็บอกให้เขาแบบเออไม่เป็นไรหรอกทำไปเถอะหนู แต่ว่าไม่ต้องเปิดไฟนะ แม่บ้านก็แบบได้เริ่มลงมือทำความสะอาดห้องครับ แต่ว่าบรรยากาศเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะหลอนๆชกกลทีเดียว คือว่าแม่บ้านนะครับแกได้มาเล่าภายหลังว่าในห้องนั้นน่ะมันมืดมาก เพราะฮีไม่ให้เปิดไฟอะไรเลย จะมีก็เพียงแค่ไฟบนหัวเตียงเท่านั้นแหละครับที่ได้เปิดสลัวสลัวอยู่ดวงเดียว ก็อย่างที่บอกไปนะครับเฮียโรแลนด์แกเนี่ยคงจะไม่ค่อยชอบแสงสว่างอะไรเท่าไหร่แต่แบบบรรยากาศมันคงจะสยองน่าดูแล้วนะ คือคิดตามสิเป็นแม่บ้านไปทำความสะอาดในห้องมืดๆ แล้วแบบมีลูกค้าจ้องมองอยู่ในมุมมืดตลอดเวลา ซึ่งพอแม่บ้านทำความสะอาดเสร็จแล้วกำลังจะออกจากห้องนะครับ โรแลนด์ก็ได้บอกกับแม่บ้านว่าออกไปแล้วเนี่ยไม่ต้องล็อกประตูนะ เดี๋ยวจะมีเพื่อนคอยเนี่ยเข้ามาเยี่ยม ซึ่งเธอก็แบบโอเคแล้วก็ออกไปครับ จากคำให้การของแม่บ้านที่ได้มาพูดทีหลังนะครับ เธอได้บอกว่าตอนที่เธอได้ไปทำความสะอาดในห้องเนี่ย โรแลนด์ดูท่าทางแบบเหมือนตื่นตระหนกกลัวอะไรบางอย่างอยู่พิกล ก็เลยทำให้เธอเนี่ยกลัวไปเองด้วยเลย ต่อมาครับเมื่อเวลาสี่โมงแม่บ้านคนเดิมเนี่ยก็ได้เดินมาที่ห้องของโรแลนด์อีกละเพื่อจะเอาผ้าเช็ดตัวเนี่ยมาเปลี่ยนให้เขา ซึ่งเมื่อเธอเคาะประตูไปเนี่ยก็ไม่มีใครตอบ เธอก็เลยคิดว่าไม่มีคนอยู่ในห้องมั้ง แต่เผอิญห้องไม่ล็อกไงครับ เธอก็เลยแบบถือวิสาสะเข้ามากะว่าจะมาวางผ้าเช็ดตัวอะไรในห้องนี้ให้ แต่พอเข้ามานะครับก็ตกใจเลยทีเดียว เพราะว่าไอ้โรแลนด์นี่นะครับมันนั่งอยู่นิ่งๆบนเตียงแบบไม่พูดอะไร แล้วก็เสื้อผ้าของเขาเนี่ยก็ยังเป็นเสื้อตัวเดิมที่ไม่ได้เปลี่ยนอยู่เลยนะครับ เธอก็เลยแบบคิดว่าอืมฮีแกคงแบบเหนื่อยมั้ง คงจะนั่งหลับสัปงกอะไรแบบนี้ ก็เลยเอาผ้าวางให้นะครับ แล้วก็เดินออกไปแบบไม่ได้ปลุกเขา ซึ่งตอนที่วางไปนั้นเนี่ย เธอก็แอบเหลือบไปเห็นโน้ตอันหนึ่งที่ได้เขียนว่า ดอน รอฉันก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะกลับมาในอีกสิบห้านาที แต่แบบฮีก็ไม่ได้ไปไหนนี่จะเขียนโน้ตเอาไว้ทำไม แม่บ้านก็โอเค ไม่เผือกเรื่องลูกค้าไม่เป็นไรหรอกก็เดินออกไปครับ เช้าวันต่อมาครับ คือวันที่สามมกราคมของปีหนึ่งเก้าสามห้า แม่บ้านเจ้าเก่านะครับ ก็ได้มาที่ห้องนี้อีกแล้ว เพื่อที่จะมาทำความสะอาดห้องนี่แหละ แต่ทว่าคราวนี้นะครับ ห้องเนี่ยถูกล็อกจากด้านนอก เธอก็เลยคิดว่าโรแลนด์เนี่ยคงจะออกไปทำธุระอะไรข้างนอกนี่แหละ ก็เลยได้ใช้กุญแจเนี่ยล็อกประตูไว้จากด้านนอกครับ แต่ผิดคาดครับ พอเปิดประตูเข้าไปเนี่ยบักโรแลนด์ยังนั่งชางอยู่ที่เดิม ท่ามกลางแสงสลัวแบบเสื้อคลุมดำๆเหมือนเดิมเลย ถ้าแอดเป็นแม่บ้านคนนั้นนี่แอดไปขอผู้จัดการเปลี่ยนไปทำความสะอาดห้องอื่นและไม่ทำห้องนี้หลอนเกิน จะบ้าแล้วเข้าไปทีไรที่ทำหัวใจวายแทบทุกที แต่เรื่องที่แปลกก็คือไอ้บ้าตัวไหนเนี่ยมันมาล็อกประตูจากด้านนอกครับ คือเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าประตูโรงแรมสมัยยุคหนึ่งเก้าสามศูนย์เนี่ยมันไม่ได้มีแบบคีย์การ์ดรูดปื๊ดๆอะไรจากข้างนอก มันจะเป็นแบบใช้กุญแจอยู่ครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่ามีใครเนี่ยได้มาหาบักนี่เสร็จแล้วก็ออกไปข้างนอกแล้วก็ใช้กุญแจเนี่ยล็อกห้องเอาไว้ครับ แต่หนึ่งในปัญหาก็คือถ้าโรแลนด์เนี่ยอยู่ในห้องนี้คนเดียวแล้วใครจะเป็นคนล็อกประตูจากด้านนอกล่ะ ก็คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าโรงแรมสมัยก่อนในยุคปีหนึ่งเก้าสามศูนย์อะไรพวกนี้เนี่ยมันจะไม่ได้มีคีย์การ์ดแบบตืดๆอะไรอย่างที่เรามีปัจจุบันมันจะเป็นกุญแจครับล็อกเอาไว้ คือถ้าใครไม่มีลูกกุญแจเนี่ยก็จะล็อกประตูไม่ได้ครับแม่บ้านก็เลยสงสัยว่าอาจจะมีคนอื่นเข้ามาในห้องแล้วตอนออกไปเขาก็ล็อกประตูอะไรขังโรแลนด์อะไรไว้อย่างนี้หรือเปล่า แต่ยังคิดไม่ทันขาดคำครับ เสียงโทรศัพท์ในห้องก็ดังขึ้นครับ และบักโรแลนด์เนี่ยก็รับโทรศัพท์ขึ้นมา ซึ่งเขาก็พูดกับคนในโทรศัพท์ว่าไม่ ขอยยังไม่อยากกินข้าวตอนนี้ ขอยเพิ่งเปิดอาหารเช้ามา ซึ่งเมื่อสนทนากันไปสักพักนะครับ เสียงของชายผู้นี้เนี่ยก็แข็งขึ้นมากว่าเดิม แล้วก็บอกว่า ก็บอกแล้วไงว่าไม่หิว แม่แม่บ้านของเรานี่ก็ทำหน้าที่เป็นตัวแทน ซี ซี ที วี ในยุคนั้นเสียเหลือเกินนะ เก็บข้อมูลมาซะทุกอย่างจริงๆ และในสี่โมงของวันเดียวกันนะครับ ก็ถึงเวลาเปลี่ยนผ้าเช็ดตัวอีกแล้ว แม่บ้านของเราก็กลับมาครับ เอาผ้ามาให้ที่ห้องนั้น แต่ถ้าว่ารอบนี้พอแม่บ้านมาถึงหน้าห้องนะครับ เขาก็ได้ยินเสียงผู้ชายสองคนอยู่ในห้องครับอันนึงเนี่ยก็จะเป็นเสียงที่ทุ้มกว่ามาก เธอก็เลยเดินไปเคาะประตูห้องก๊อกก๊อกก๊อก ซึ่งเสียงที่พูดกันอยู่เนี่ยก็หยุดแล้วก็บอกมาว่าใครน่ะ แม่บ้านก็เลยตอบว่าเออเป็นแม่บ้านค่ะ หนูจะเอาผ้าขนหนูมาให้เปลี่ยน คนในห้องก็ตอบมาว่าบ่ตองบ่ตอง เราไม่ต้องการใช้ผ้าเช็ดตัวเวลานี้ก็เฉ่งแม่บ้านกลับไปครับ และคืนนั้นเองนะครับก็มีเพื่อนห้องเรือนเคียงเนี่ยได้ยินเสียงที่เอะอะโวยวายน่ารำคาญ คาดว่าน่าจะมาจากห้องหนึ่งศูนย์สี่หกครับ ซึ่งก็เป็นเสียงของผู้ชายและก็ผู้หญิงที่กำลังทะเลาะกันอยู่แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรครับ ก็คือเรื่องชาวบ้านก็ปล่อยเขาตบตีกันไปนี่แหละ แล้วก็โผล่มาถึงเช้าวันต่อมาครับ วันนี้เนี่ยทางพนักงานของโรงแรมเขาพบว่าโทรศัพท์ของห้อง หนึ่งศูนย์สี่หก นะครับมันวางไม่สนิท ทาง reception ข้างล่างครับก็เลยได้ให้พนักงานโรงแรมเนี่ยขึ้นไปบอกกับชายห้อง หนึ่งศูนย์สี่หก เนี่ยว่าให้วางสายดีๆ พอพนักงานโรงแรมขึ้นไปถึงห้องของบักโรแลนด์นะครับข้างหน้าห้องเนี่ยก็มีป้ายแปะอยู่ว่าอย่ารบกวน แต่จะทำไงได้ล่ะนายสั่งอย่ารบกวน พนักงานก็เลยเคาะประตูแบบเบาๆครับ แล้วก็ได้ยินเสียงตอบรับกลับมาจากในห้องว่าเข้ามา แต่ทว่าเข้ามาได้ยังไงล่ะประตูห้องมันยังล็อกอยู่เลย ก็เลยเคาะประตูต่อไปครับ แต่ก็ไม่มีเสียงอะไรตอบรับกลับมาละ พนักงานก็เลยคิดว่าแบบว่าไอ้นี่คงจะเมาแอแน่ๆ ก็เลยเคาะประตูไปรัวๆดังๆครับ แล้วก็บอกว่าวางสายลงด้วยนะครับคุณผู้ชาย เสร็จแล้วก็จากไปครับ แต่แบบนิดนึงนะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนี่มันโรงแรมอะไรกันเนี่ยมันจุนจ้านกับลูกค้ามากเกินไปขนาดป้ายห้องเขียนแล้วว่าอย่ารบกวน แล้วถ้าลูกค้าเขาไม่วางสายอะไรในทางโรงแรมทำไมจะต้องไปเดือดร้อนอะไรกับเขาด้วย เอาเถอะมันคงเป็นเรื่องของระบบโทรศัพท์ในยุคนั้นมั้งฮะ ผ่านมาอีกสองชั่วโมงนะครับ ทาง reception ด้านล่างเนี่ยก็พบว่าไอ้โทรศัพท์ที่เขาบอกให้ไปวางเนี่ยมันก็ยังไม่วางเลย ก็เลยสั่งให้พนักงานนะครับขึ้นไปบอกให้ผู้ชายคนนี้เนี่ยวางสายอีกรอบ ซึ่งรอบนี้นะครับฮีก็ขึ้นไปแล้วก็พบว่าห้องล็อกครับเหมือนเดิมเลย ก็เลยถือวิสาสะไขประตูเข้าไปจะไปวางสายให้เลยครับ แต่เดี๋ยวๆนะบุกห้องลูกค้าแบบนี้มันทำได้ด้วยเหรอ เอาเป็นว่าเมื่อเข้ามาแล้วนะครับเขาก็พบกับบักโรแลนด์เนี่ยได้นอนแอ้งแม้งอยู่บนเตียงครับ พนักงานก็แบบว่าแล้วเมาอยู่จริงๆ ก็เลยเดินไปหยิบโทรศัพท์ครับวางลงที่เดิม แต่ถ้าว่าในเวลานั้นเองนะครับพนักงานก็ได้สังเกตเห็นที่ว่าบนเตียงที่เขานอนอยู่เนี่ยมันก็มีคราบอะไรดำๆไหลออกมาอยู่เต็มผ้าปูเตียงเลยทว่าเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมากครับด้วยความที่ว่าห้องมันมืดมันก็เลยมองไม่ชัดเจน ก็เลยเดินออกมา แต่แล้วไม่นานต่อมานะครับทางโรงแรมก็พบว่าไอ้โทรศัพท์ของห้องนี้เนี่ยมันดันไม่วางสายอีกแล้ว ก็เลยสั่งให้ไอ้พนักงานเนี่ยครับขึ้นไปบอกเขาอีกรอบหนึ่ง แต่ทว่าสิ่งที่พนักงานต้องเจอรอบนี้นะครับมันกลับไม่เหมือนกับทุกรอบครับ ก็คือร่างของบักโรเวนทีโอเวนนะครับนอนกองอยู่หน้าบริเวณพื้นด้วยสภาพที่แบบเปลือยเปล่าถูกมัดแขนมัดขามัดคอ นอกจากนั้นนะครับบนร่างของเขาเนี่ยมันก็ยังเต็มไปด้วยบาดแผลแล้วก็เลือด และที่ตามห้องน้ำผ้าม่านฝ้าเพดานนะครับมันก็ได้เต็มไปด้วยคราบเลือดไปหมดเลย พนักงานโรงแรมนะครับก็จึงไม่รีรอสิโทรแจ้งโปลิสทันทีเลย นอกจากนั้นนะครับก็ต้องเรียกรถพยาบาลมาอีก เมื่อมาถึงแล้วนะครับพนักงานก็ได้ทำการสืบสวนแล้วก็สอบปากคำบักโรแลนด์ที่ได้นอนแอ่งแมงฮะว่าเกิดอะไรขึ้นโรแลนด์ก็บอกไม่มีอะไรหรอกเขาแค่ล้มหัวฟาดอ่างเอง แต่แบบล้มหัวฟาดอ่างบ้าเลยเนี่ยเลือดสาดเต็มห้อง แถมกะโหลกร้าวปอดโดนที่เป็นแผลทะลุนี่ยังไม่พอมีเวลามามัดมือมัดเท้ามัดคอตัวเองนะถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่น่าสงสัยยังไงก็ตามนะครับพนักงานสืบสวนเนี่ยก็ไม่มีเวลาที่จะมารีรอแล้วเพราะว่าบักโรแวนเนี่ยบาดเจ็บมากก็รีบส่งตัวเขาเข้าโรงพยาบาลครับซึ่งเวลาต่อมานะครับบักโรแวนผู้นี้เนี่ยก็ได้เสียชีวิตลงทิ้งให้ทุกคนนะครับได้แบบว่ามีปริศนากันอย่างงงๆเลยว่าฮีตายไปได้ไงและใครเป็นคนฆ่าฮี และเมื่อมันเป็นแบบนี้นะครับ การสืบสวนก็ต้องเริ่มต้นขึ้นสิ ทางทีมสืบสวนนะครับเขาก็พบว่าของใช้ทุกอย่างที่โรแลนด์ได้นำเอาติดตัวมาเนี่ย ตอนเนี้ยมันหายไปหมดเลย แล้วที่หูโทรศัพท์ของห้องเขานะครับ นอกจากที่มันจะมีรอยนิ้วมือของพนักงานโรงแรมนี้เนี่ย มันก็ยังมีรอยนิ้วมือของหญิงปริศนาอยู่สี่รอยครับ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นรอยนิ้วมือของใครฮะ และเมื่อยิ่งสืบไปอีกสืบไปอีกนะครับ โปลิสเขาก็ได้เจอกับเรื่องราวที่ยิ่งทำให้มันดูลึกลับขึ้นไปอีก นั่นก็คือชื่อของไอ้โรแลนด์ทีโอเวนที่นายคนนี้เนี่ยได้เข้ามาใช้เช็คอินในโรงแรมนะครับ มันเป็นชื่อปลอมมาตลอดเลย ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับเขาก็เคยไปพักที่อีกโรงแรมหนึ่งมาด้วย แล้วเขาก็ใช้ชื่อปลอมกับโรงแรมนั้นอีกครับที่เป็นชื่ออื่นนะ คงด้วยความที่ว่าสมัยก่อนนะครับ โรงแรมเนี่ยเขาก็คงจะไม่เข้มงวดกับการขอข้อมูลยืนยันตัวตนของลูกค้าละมั้ง ก็เลยไม่ได้ทำให้เรามีข้อมูลของชายผู้นี้อย่างชัดเจนนะครับ คดีนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นคดีฆาตกรรมที่ไม่ทราบตัวฆาตกรครับ ซึ่งมันก็ได้กลายเป็นคดีที่โด่งดังอยู่หน้าหนังสือพิมพ์หลายๆฉบับเลยในยุคนั้น แต่มันก็เป็นคดีที่แบบตำรวจสืบเท่าไหร่มันก็สืบไม่ได้ก็เลยต้องปิดคดีไปครับ ทางเจ้าหน้าที่นะครับก็เลยมีแผนว่าจะนำศพของโรแลนด์เนี่ยไปฝังไว้ยังสุสานของคนที่ไร้ญาติครับทว่าในเวลาต่อมานะครับมันก็ได้มีโทรศัพท์มาคุยกับทางเจ้าหน้าที่บอกว่าอย่าเอาศพของเขาไปฝังไว้ที่สุสานของคนไร้ญาตินะ ให้เอาศพของเขาเนี่ยไปฝังตามตำแหน่งนี้นี้แทน ซึ่งคนที่ได้โทรมาในโทรศัพท์นะครับก็ยังได้พูดอีกว่าโรแลนด์เนี่ยจะได้ไปอยู่ใกล้ๆกับน้องสาวของเขา แล้วเดี๋ยวค่าทำส่งทำศพอะไรนะไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวเขาจะเป็นคนออกให้เองอ๋อแล้วเรื่องที่มันตายเนี่ยก็เพราะว่ามันไปทำเรื่องอะไรบางอย่างกับคู่หมั้นของมันเอาไว้ไงล่ะ เอาจริงๆนะไอ้คนที่หักหลังชาวบ้านเนี่ยก็ควรที่จะต้องสมควรตายแบบนี้แล้วเนี่ยแหละ แล้วเขาวางสายไปฮะ แล้วในเวลาเดียวกันนะครับก็มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งครับได้โทรไปต่อว่าทางสำนักพิมพ์ครับบอกว่าเนี่ยมันเป็นข่าวที่มั่วเอ็งลงข่าวซี้ซั้วโรแลนด์ไม่ได้ถูกฝังไว้ที่สุสานคนไร้ญาติซะหน่อยเขามีที่จะไปอยู่แล้วและงานศพของเขาน่ะก็ได้กำหนดเอาไว้แล้วด้วย เมื่อพนักงานหนังสือพิมพ์ได้ยินดังนี้นะครับก็แบบเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วป้าเป็นใครล่ะป้ารู้จักกับโรแลนด์ด้วยเหรอผู้หญิงที่โทรมาก็อึ้งไปสักพักครับหลังจากนั้นก็บอกว่าไม่ต้องมาถามมากนะฉันรู้แล้วกันว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่เสร็จแล้วก็วางสายไปฮะและในวันงานศพของโรแลนด์นะครับมันก็มีเงินจำนวนหนึ่งที่ได้ส่งมายังงานศพจริงๆซึ่งก็เป็นวิธีการส่งมาด้วยเอาเงินเนี่ยมัดมายังในห่อหนังสือพิมพ์นะครับพร้อมกับการ์ดใบหนึ่งที่เขียนว่ารักตลอดไปนะจากหลุยส์ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้หลุยส์นี่เนี่ยมันเป็นใครคดีนี้นะครับมันก็เริ่มปนเปกันไปเรื่อยๆครับแต่ถ้าว่าท้ายที่สุดเนี่ยก็ยังไม่มีใครที่จะสามารถแก้ไขคดีการตายนี้ได้เลยจะมีไว้ก็แค่หลากหลายทฤษฎีที่บอกว่าชายคนนี้เนี่ยโดนใครฆ่าทฤษฎีแรกนะครับก็คือโรแลนด์เนี่ยอาจจะเป็นสายวายฮะที่เขาดันไปจับคู่กินตับอะไรกับนายดอนที่ว่านี่แหละแล้วก็คงจะมีปากเสียงกันจนสุดท้ายนะครับก็เลยโดนบักดอนคู่นอนเนี่ยแหละโบกซะจน เอช พี หมดเลย ทฤษฎีที่สองนะครับก็บอกว่าโรแลนด์นะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าฮีเนี่ยเป็นผู้ชายที่คบสองคนในเวลาเดียวกัน นั่นก็คือชายและหญิงฮะใช่ฮะฮีได้ทั้งสองอย่าง เสร็จแล้วในวันที่เกิดเหตุเนี่ยทั้งสองก็เลยเข้ามาตบตีแย่งดุ้นกันถึงห้องของโรแลนด์เลย ก็คือวันที่มีผู้หญิงคนหนึ่งได้ยินเสียงเขาทะเลาะกันอยู่ในห้องนั่นแหละครับ สุดท้ายนะครับก็เลยลงเอยที่ว่าใครสักคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ฆ่าโรแลนด์ซึ่งรอยนิ้วมือของผู้หญิงที่ติดอยู่ที่โทรศัพท์นะครับก็อาจจะเป็นรอยนิ้วมือของผู้สาวผู้นั้นก็ได้ และทฤษฎีสุดท้ายก็คือโรแลนด์เนี่ยอาจจะเคยมั่นหมายไว้กับใครสักคนหนึ่งแล้ว แต่ก็ดันไปโกงคู่สาวไงก็คือไปกินตับโซเดมาคอมกับบักดอนเนี่ยแหละครับเสร็จแล้วข่าวนี้เนี่ยก็อาจจะเล็ดลอดไปถึงฝั่งครอบครัวของผู้สาวนะครับเขาก็เลยส่งคนมารุมกระทืบ ก็จัดแจงเล่นซะส่งนายโรแลนด์เนี่ยเข้าเฝ้าพระอินทร์ซะเรียบร้อยเลย พอเสร็จแล้วนะครับฝ่ายหญิงก็คงจะรู้สึกผิดก็เลยส่งเงินมาแบบเพื่อทำค่าทำศพอะไรแบบเนี้ยพร้อมกับบอกให้นำศพของเขานะครับไปฝังไว้ยังสถานที่ดังกล่าว เพื่อที่ว่าตอนที่ฟื้นมาแล้วเนี่ยเราจะได้มาอยู่ด้วยกันอีกก็แหมโรแมนติกแบบโหสลัดเหลือเกิน แต่สิ่งที่พอจะไขได้หน่อยสำหรับคดีนี้นะครับก็คือชื่อที่แท้จริงของโรแลนด์ครับที่ว่ากันว่าหลังจากที่เขาได้ตายไปหนึ่งปีนะครับก็มีผู้หญิงนางหนึ่ง ซึ่งเธอได้บอกว่าเธอเป็นแม่ของโรแลนด์นะครับก็มาทำการให้การกับตำรวจครับแล้วก็ได้บอกว่าชายคนนี้เนี่ยเป็นลูกชายของเธอเอง แต่ถ้าว่าเขาได้หนีออกไปจากบ้านนานมากแล้ว ซึ่งชายคนนี้เนี่ยมีชื่อว่า artemus ogletree แม่ของเขานะครับก็ได้บอกเล่าเรื่องที่แปลกไปมากกว่านั้นอีกก็คือ ในช่วงเวลาที่บอกว่าชายคนนี้นะครับได้ตายไปแล้วเนี่ยแม่ของเขาก็ยังได้รับจดหมายโต้ตอบกับชายคนนี้ตลอดเวลาเลย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเธอคิดว่าลูกชายของเธอนะครับยังมีชีวิตอยู่ แต่ทว่าก็แบบเอะใจแล้วแหละว่าแบบลูกของเธอเนี่ยใช้พิมพ์ดีดไม่เป็นแล้วจะส่งจดหมายแบบพิมพ์ดีดมาได้ยังไง นอกจากนั้นข้อความที่ได้ใส่มาในจดหมายนะครับ มันก็ยังดูไม่ใช่การสะบัดสำนวนแบบฉบับที่ลูกชายของเธอชอบใช้อีกด้วย แต่ถึงแม้ว่ามันจะดูมีความเป็นไปได้ยังไงมีทฤษฎียังไงนะครับ เราก็ยังไม่รู้กันเลยนะครับว่าผู้หญิงที่เป็นเจ้าของรอยนิ้วมือนั่น หรือว่าจะบักดอนหรือว่าใครก็ตามที่บุกเข้ามาในโรงแรม แล้วก็มาฆ่าชายที่มีชื่อสมมุติว่าโรแลนด์นั่นนะครับมันเป็นใครกัน เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆมีทฤษฎีอันไหนหรือว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถเม้นต์มาบอกได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมสำหรับใครที่มี fan art ก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับแล้ววันนี้เนี่ยแอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย